สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elastic Shop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer ดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาสุ่มตัวละคร เอส พี กันอีกแล้วนะครับผมก็อย่างที่ผมเคยเกริ่นไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับว่าตัวละครที่เราจะปั้นต่อจากนี้นะครับผมก็คือตัวละครฮังเทงงูนั่นเองนะครับผมตัวละคร เอส พี ตัวใส่แทงที่โกงเวอร์วังอลังการมากๆเราบอกเลยว่าเราต้องมีซึ่งการสุ่มนะครับผมนี่นะครับผมมันจะมีการสุ่มแบบ การันตีตัว เอส พี โดยเฉพาะใช่ไหมแต่อย่างที่สองนะครับผมก็คือเขาได้เอาตัวละคร เอส พี นี่ผมเข้าสู่ในตู้ตั๋วสุ่มปกติแล้วนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนว่า เอส พี สามารถสุ่มได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมอะไรประมาณนั้นในแต่ละกิจกรรมการการันตีตัวละคร เอส พี นะครับผมอยู่ที่ แปดสิบ ครั้งนะครับผมแต่ถือว่าดีอยู่เพราะว่าตัวละครอสูรของ เอส พี ก็การันตีที่ แปดสิบ พอๆกับตัวละคร เอส พี ตัวมนุษย์ธรรมดานะครับก็ถือว่าดีแล้วแหละถ้าการ เก้าสิบ หนึ่งร้อย นี่ผมบอกเลยว่าเปลืองทรัพยากรแบบสุดๆแน่นอนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาสุ่มตรงนี้ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเกมนี้มันสุ่มไวเราต้องขอโทษกันนิดนึงเราจะพาทุกคนมาสุ่มใบทองกันก่อน สี่ร้อยแปดสิบ ใบซึ่งณตอนนี้ตัวละคร เอส เอส อาร์ ยังไม่เข้ามาเพิ่มนะครับผมเพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วนะครับทำให้ตัวละครณตอนนี้ที่ผมอยากจะได้ในตู้นี้จริงๆนะครับผมก็จะมีน้อยลงมากๆเลยนะครับก็มีแค่ตัวละคร ชิโนบุเสาหลักนะครับรวมถึงตัวละครอสูรทุกตัวละครเลยก็ได้นะฮะแต่ที่ขอยกเว้นนะครับผมเอาหนึ่งตัวละครที่แบบดีๆที่สุดเลยก็คือเกโกะนะผมขอแบบดีๆเลยต้องการมากๆนะครับผมอะไรประมาณนั้นและรวมถึงนะครับผมบอกเลยว่าถ้าทางเกมเอาตัวละคร เอส พี เข้าตู้นี้นะครับจะโคตรดีมากๆเลยนะครับเออต่อให้ไม่เข้าตู้นี้แต่เข้าใบเลือกนะครับผมเอาแต้มแรกได้ผมบอกเลยว่าโคตรดีแน่นอนนะฮะแต่ต้องดูอนาคตกันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าจะมีหรือเปล่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าณตอนนี้นะครับผมเขาได้เข้าสู่ในตู้นั้นแล้วก็ต้องมีลุ้นแหละที่จะเข้าสู่ในตู้นี้เหมือนกันนะครับผมเออทำให้ เอส พี ของเราหาได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคครับแล้วเราพาทุกคนมาสุ่มเหมือนเดิมครับสุ่มตู้นี้เสร็จปั๊บไปสุ่มตัวละคร เอส พี กันต่อนะครับผมเรามาลุ้นเชิงกันก่อนว่าตู้นี้เราจะดวงดีได้หรือเปล่านะครับผม ไปเราไปแบบไวๆเลยละกันนะผมเพื่อคลิปจะได้ไม่ล่าช้ากันเกินไปข้ามไปเลยครับโอเค เอส พี เอ S P อะไร เอส อาร์ โอ้โหคำว่า เอส พี กับ เอส อาร์ นี่คือต่างกันมากๆต่อให้จะสองตัวเหมือนกันก็เถอะนะฮะโอเคขอตัวละครที่ได้ใช้พอแล้วนะครับผมผมไม่โลภมากนะฮะแต่ตัวได้ใช้เหลือน้อยมากๆแต่ตอนนี้ก่อนที่ได้ตัวได้ใช้ขอ เอส เอส อาร์ ออกมาก่อนได้ไหมฮะมาออกมาก่อนอย่ามาแปดสิบใบหนึ่งร้อยใบแล้วได้ตัวเดียวไม่เอาแบบนั้นนะครับผมคือจะเป็นเลิกที่ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะโอเคเลยตอนนี้เริ่มแล้วนะครับเริ่มจะเป็นเลิกแบบนั้นซะมากกว่าโอ้โหแปดสิบใบที่หายไปโอเคอุ้ยออกดีครับตัวละครตัวซาเนมินะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมสำหรับ เอส เอส อาร์ ตัวนี้เพราะเราก็สามารถเล่นในอนาคตได้แต่ถามว่าได้ใช้ไหมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้หรอก <laughs> เพราะว่าเราปั้นหนึ่งดาวรุงแล้วนะครับผมเออแล้วเคยรีวิวแล้วแต่ใครอยากจะดูรีวิวใหม่สำหรับซานิมิ skill สามทีก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจัดทำมาให้แน่นอนต้องพูดตรงๆนะครับว่าตู้เนี้ยผมจะหวังได้น้อยมากๆนะครับผมเพราะว่าตัวละครที่เราอยากได้จริงๆนะครับมันเหลือน้อยลงมากๆนะครับผมอะไรทำนองนั้นเลยนะฮะเออและรวมถึงนะครับใบแดงตอนนี้ผมเก็บได้ร้อยกว่าใบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราทำคลิปแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวรอเจอกันเลยนะฮะซึ่งผมดองไว้เพราะอะไรรู้ไหมผมกลัว เอส พี มันจะเข้าในตู้นี้ไงแล้วผมจะได้แบบว่ามีตั๋วสุ่มไปสุ่มนะครับผมเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงอัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้นะครับผมในอนาคตเนาะแล้วก็ต้องดองรอไว้ก่อนนะครับผมแต่ถ้าใครที่กำลังปั้นทีมอยู่ผมก็ไม่แนะนำให้ดองเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับผมทันจิโร่ปานวารีออกมาอีกหนึ่งตัวละครนะครับก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่ได้ใช้ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเราเคยปั้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็ใช้รีวิวทุกๆอย่างไปแล้วนะครับโอ้โหเอาตัวกิยูชุดวอร์มก็ได้นะครับผมเราก็ถือว่ายังได้ใช้อยู่นะครับรวมถึงเนซึโกะจังก็ได้นะครับชิโนบุเสาหลักก็ดีนะฮะแล้วก็อสูรนะครับขอออกสักใบได้ไหมไอ้สองตัวได้ไหมสี่ร้อยแปดสิบใบเนี่ยขอสักตัวได้ไหมครับอยากจะได้อสูรเหมือนกับเคลาบ้างนะฮะโอ้โหได้แต่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันข้ามอีกรอบนึงครับยังไม่มาครับผมแล้วก็ขอยัดข้ามอีกรอบนึงโอเคครับอสูรมาจริงๆนะครับผมแต่เป็นระดับ เอส อาร์ นะฮะและข้ามไปอีกรอบนึงโอเคผมได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ มาก็คือเนซึโกะจังก็ได้ตามที่เราพูดจริงๆนะครับผมแต่ไม่ใช่เนซึโกะร่างนี้ขอเป็นร่างอสูรละกันนะครับผมร่างที่เจอมุซันไปแล้วไอ้เจ้ากี้ก็ร่างอสูรนี่หว่าเออเพราะว่ามันคาบไม้แล้วนะครับผมแต่มันยังเป็นร่างที่ไม่เอาจริงไงเออไปต่อครับทุกคนอย่างที่เราเคยบอกไปครับถ้าช่องไม่เต็มไม่ใช่ช่องเราโอ้โห เอส เอส อาร์ ออกมาสองตัวติดเลยนะครับผมก็จะมีชินบุร่างชุดนักเรียนนะครับผมรวมถึงตัวละคร เอส เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งก็คือเคียวจูโร่สาย damage ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าอยู่ในเซิร์ฟ global ผมจะยิ้มหวานมากแต่เซิร์ฟนี้ผม <laughs> รู้สึกเฉยๆเลย
<laughs> ผมไม่ได้เล่นทั้งสองตัวแล้วนะครับผมตอนนี้ก็นอนค้างไปเป็นที่เรียบร้อย แต่อาจจะอนาคตนะครับอาจจะไปอยู่ทีมสองเพื่อปั้นสามดาวลุงขึ้นมานะครับผมอะไรประมาณนั้นเพราะว่าการขึ้นสองดาวสามดาวสี่ดาวลุงนะครับผมใช้ตัวละครเยอะมากๆนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราชวนเพื่อนๆคุยไปตอนนี้เราสุ่มไปสองร้อยกว่าใบแล้วนะครับผมยังไม่ได้ เอส เอส อาร์ ที่เราต้องการเลยในสิโกออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็อยู่มุมเดิมด้วยโอ้โหเหมือนเดจาวูยังไงทั้งสิ้น และตอนนี้ rate เอส เอส อาร์ ก็ถือว่าโอเคก็ได้อยู่นะครับผมสำหรับ เอส เอส อาร์ นะครับผมเราสามารถเอามันเป็นวัตถุดิบเพื่อไปกินให้กับตัวละครหลักเราได้นะครับผมสำหรับ เอส เอส อาร์ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะไปทำอะไรนั่นเองนะครับ ไปกันต่อครับตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบเราก็จะไปแบบไวๆกันนิดนึงละกันนะครับผมมามาได้ใช้มาฮะมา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 โอเคครับผมยังไม่มาให้เราแล้วก็ข้ามอีกรอบโอ้โหตกใจนะครับผมนึกได้ตัวละครรถไฟ เอส เอส อาร์ นะฮะ เกือบจะดีใจซะละ แม่งเอ้ยดีใจเกอร์โอเคครับผมไปอีกรอบโหยังไม่ได้แล้วก็ไปอีกรอบนึงโอ้โห เออต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผมอาจจะเบื่อกันนิดนึงในการสุ่มช่องเรานะครับผมเพราะช่องมันเต็มตลอดเลยบ้าเอ่ยแล้วก็ทันจิโร่ปานวารีกันอีกแล้วนะฮะซึ่งถ้ามีคำถามว่าทำไมพี่ไม่เพิ่มช่องผมก็เพิ่มตลอดนะครับผมเพิ่มสิบช่องห้าช่องบ้างนะครับผมแต่มันโอ้โหมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมกิยูชุดวอร์มนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าดีครับเพราะเราสามารถเอามันขึ้นสามดาวสองดาวรุ้งอะไรต่างๆได้นะครับผมเราต้องการมากๆอุ้ยอสูรออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม เอส เอส อาร์ รุยนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปเอาอสูรตัวอะไรก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราไม่ค่อยหวังอะไรอยู่แล้วนะครับผมสำหรับอสูรนะครับผมเพราะว่า ในการเล่นแต่ละตัวหรือปั้นแต่ละตัวมันมันใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับผมก็ขออนุญาตขอมาเรื่อยๆก่อนละกันนะเราทำคลิปอีกทีหนึ่งแน่นอนนะครับแล้วก็ทันจิโร่ก็ออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมถือว่าเราคุ้มอยู่นะครับ rate drop เอส เอส อาร์ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมเออแล้วก็ได้กิยูชุดวอร์มมาด้วยรวมถึงได้อสูรมาเล่นด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าลุยนะครับก็ถือว่า rate drop ไม่เกลือนะถ้าพูดตรงๆเลยก็ถือว่าไม่แย่เลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราสุ่มตรงนี้ไปด้วยซิว่าจะมี เอส เอส อาร์ ที่แบบว่าอสูรออกหรือเปล่าเพราะส่วนตัวผมยังไม่เคยได้อสูรจากตรงนี้เลยต้องพูดตรงๆนะครับผมแล้วก็ไม่เคยได้ตัวละครใหม่ๆจากตรงนี้เลยต้องพูดอย่างนี้อีกรอบหนึ่ง <laughs> โอ้โหพูดแบบว่ากดดันโอเคผมได้ทันจิโร่ เอส เอส อาร์ มานะครับก็รู้สึกว่าได้แต่ตัวเก่าๆนะครับเอาตรงๆเลยดูดิ มีแต่ตัวเก่าๆโอ้แล้วก็มีอสูร เอส อาร์ ออกมานะครับผมแต่ก็ยังไม่ใช่ตัวละครที่เราต้องการแล้วก็ปิดจ็อบด้วยตัวละครทันจิโร่ปานตะวันนะครับมาสู่ไฮไลท์ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็การันตีตอนนี้อยู่ที่หกสิบสี่ครั้งนะครับผมซึ่งออกก่อนการันตีจะดีมากๆเพื่อจะได้ดองใบสุ่มต่อไปและรวมถึงนะครับในการสุ่มผมเคยเห็นทุกคนในกลุ่มนะครับได้ สองหมื่น เพชรแล้วซึ่งผมก็ขอเป็นหนึ่งในนั้นจะเป็นบุญผมมากๆนะครับผมปะเรามาเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะครับผมซึ่งอย่างแรกเลยขอฮังเทงูแบบก่อนการันตีจะดีมากๆนะครับผมสิบรอบผ่านไป สิบสอง สิบสาม ค่อยๆผ่านไปเอาไม่ใช่โอ้โหเพลงนี้เล่นได้กับทุกมุกจริงๆซึ่งการสุ่มครั้งนี้นะครับผมดองตั๋วสุ่มยากกว่าตู้นั้นอีกนะแต่การสุ่มไม่มีลูกเล่นหาอะไรเลยนะครับผมเออโอ้โหช่วยแบบมีลูกเล่นหน่อยได้ไหมแบบว่าตัวละคร เอส พี แล้วแบบตุ้มระเบิดตุ้มตามตามตุ้มอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งก็การันตีเหมือนเดิมนะครับผมเออน้ำต้องบอกยังไงดีอะเป็นสิ่งไฮไลท์ของคลิปแต่ไวที่สุดของคลิปดีกว่าในการสุ่มฮังเทงูนะฮะแม่งเอ่ยโคตรจะเซ็งเป็ดในการสุ่มเลยนะครับผมและครั้งสุดท้ายการันตีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมฮังเทงูนะครับซึ่งในการสุ่มก็เหมือนที่บอกไปครับผม เอส พี สามารถได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมโอเคแต่ก็ยังสามารถได้รับตัวละครอื่นๆของ เอส พี อยู่นะครับผมเออไม่ใช่แบบว่า ไอ้สามตัวนี้ได้แค่ตัวเดียวไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมโอเคและรวมถึงนะครับสำหรับตัวละครฮังเทงูนะครับเดี๋ยวผมปั้นสุดๆแน่นอนแล้วเพื่อนๆเจอการรีวิวของผมแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่โอเคครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็มีเพียงนี้แหละนะครับผมในการสุ่มฮังเทงูซึ่งฮังเทงูก็อยู่ท้ายคลิปเลยแล้วก็อยู่ไม่ถึงหนึ่งนาทีหรือสองนาทีด้วยซ้ำนะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้โหเป็นการสุ่มที่โคตรไวและรวมถึงก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.